ครับ ผมชื่อเด็กชายธนาภูมิพักษ์เป็นนักเรียนชั้นม.1 ทับ1ครับ
ผมชื่อเด็กชายนภัส บรเนตรเป็นนักเรียนชั้นม.2 ทับ1ครับ
ผมชื่อเด็กชายธนภัทรดุลดาเป็นนักเรียนชั้นม.2 ทับ1ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน HKP Smart Farming ระบบรดน้ำต้นไม้ผ่านสมาร์ทโฟนครับ ที่เราได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากในโรงเรียนของเราครับ มีการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆครับ เช่นผักกาดขาวมะนาวและส้มโอครับ พืชผักเหล่านี้ครับจำเป็นต้องได้รับการดูแลครับ และจะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งครับ มารดน้ำต้นไม้ตอนเวลาว่างครับ แต่ในวันหยุดต่างๆครับนักเรียนเหล่านี้ครับไม่สามารถมารดน้ำต้นไม้หรือดูแลต่างๆได้ ทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาและแห้งตายครับ ในปัจจุบันครับมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากมาย และได้นำระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต IoT หรือ Internet of Things มาใช้ในการเขียนโค้ดโปรแกรมต่างๆ ทางพวกเราครับจึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการอำนวยความสะดวกในการรดน้ำต้นไม้ ในสวนเกษตรของโรงเรียนคาพิทยาคมครับ
โครงงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อฝึกทักษะด้าน coding เป็นกระบวนการคิดการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ 2. เพื่อสร้างระบบรดน้ำต้นไม้ผ่านสมาร์ทโฟน 3. เพื่ออำนวยความสะดวกในการรดน้ำต้นไม้พืชผักในแปลงเกษตรของโรงเรียนหันคาพิทยาคมครับ
ดำเนินการแก้ปัญหา เขียนโค้ดลงในบอร์ด KidBright โดยใช้โปรแกรม KB IDE ในการเขียนโค้ด จากนั้นนำบอร์ด KidBright มาเชื่อมต่อกับตัวรีเลย์ซึ่งเป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วนำโทรศัพท์มาต่อกับตัวรีเลย์โดยใช้แอปพลิเคชัน Blynk ในการเชื่อมต่อ 5. ทดสอบการใช้งาน หากมีปัญหาให้นำมาปรับปรุงแก้ไข 6. นำเสนอออกมาในรูปแบบ HKP Smart Farming ระบบรดน้ำต้นไม้ผ่านสมาร์ทโฟนครับ
วิธีการใช้งานเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Blynk ซึ่งโหลดได้ ฟรีใน App Store และ Play Store กดปุ่ม On ระบบก็จะเริ่มทำงาน กดปุ่ม Off ระบบจะหยุดการทำงาน
ประโยชน์ที่ได้จากโครงงานนี้คือ ได้ฝึกทักษะด้าน coding เป็นกระบวนการคิดการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และยังได้ฝึกทักษะด้านการทำงานเป็นทีม การวางแผน และการแก้ปัญหาต่างๆ อีกด้วยครับ การนำความรู้ในรายวิชาต่างๆ มาบูรณาการ เช่น ใช้ตรรกะทางคณิตศาสตร์ ในการเขียนโค้ด การนำมาบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการปลูกผัก เพื่อนำไปเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวอีกด้วยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ